บทที่สามสิบเอ็ด เมื่อความจริงปรากฏ เออก็ได้ค่ะท่านปรมาจารย์ยุทธอบุญ สองสาวโค้งคำนับเล็กน้อยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องมีปรมาจารย์ยุทธสิมันฟังประหลาดพิกลนะหลานเดือนหลานดาว อ่าค่ะท่านอาบุญ สองแฝดทำหน้าเขินอายเล็กน้อยแล้วเรียกใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมเลยวันนี้ถือเป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่ข้ามีความสุขที่สุดนอกจากว่าจะได้กระบวนท่าใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกระบวนท่ายังได้ลูกศิษย์ใหม่อย่างเทียนทวัฒน์และยังมีหลานสาวเพิ่มอีกสองคนช่างเป็นเรื่องน่ายินดีนักถ้าเช่นนั้นวันนี้ข้าขอเลี้ยงทุกท่านเพื่อเป็นการยินดีต่อมิตรภาพที่แน่นแฟ้นนี้แม้ว่าข้ากับท่านเสนาภาคจะทำงานร่วมกันมาหลายปีแต่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้กินเลี้ยงอย่างเต็มที่กันเองสักที แหมท่านปรมาจารย์ยุทธบุญก็กล่าวเกินไปนะครับ ไม่ไม่ต้องกล่าวเช่นนั้นครับ เมื่อข้าและวันมีหลานสาวเพิ่มขึ้นมา ท่านทั้งสองก็ควรจะเรียกข้าว่าน้องได้แล้วนะครับท่านพี่ภาคท่านพี่อภุชา บุญลุกขึ้นยืนแล้วโค้งคำนับท่านเสนาภาคและแม่นายอภุชาเพราะในความเป็นจริงแล้ว ทั้งเสนาภาคและภริยาต่างก็มีอายุมากกว่าบุญและวันเพียงเล็กน้อย เสนาภาคและภริยารีบลุกขึ้นยืนตอบอย่างรวดเร็วอย่างเสียไม่ได้ที่โดนจู่โจมแบบนี้ เออเอาแบบนั้นก็ได้น้องบุญน้องวัน และทั้งหมดก็หัวเราะออกมา เออแล้วที่บุญว่าได้กระบวนท่าใหม่คือยังไงหรือ ใบหน้าอิ่มเอิบ ดูมีความสุขมากกว่าที่ข้าเคยเห็นมาซะอีกนะ ท่านเสนาเอ่ยถามเพื่อเห็นสีหน้าของปรมาจารย์ยุทธบุญในวันนี้มีความสุขเป็นพิเศษ จากนั้นบุญจึงเล่าวีรกรรมการคิดค้นกระบวนท่าใหม่ของปราณโดยบังเอิญให้แก่เสนาภาคและภริยาฟัง ทั้งหก ได้รู้ถึงความสามารถของปราณจึงพากันตื่นเต้นและชื่นชมกับความสามารถที่เกินอายุอย่างแท้จริงเด็กน้อยปราณยังมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่ทุกคนไม่สามารถประเมินได้คงต้องรอดูความสามารถที่เขาจะแสดงออกมาเรื่อยๆข้าว่านะปีนี้โรงเรียนมหานภาลัยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี้แน่ๆ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับอาณาจักรของเรามานานมากแล้ว ขันเริ่มส่ายหัวช้าๆแบบไม่อยากเชื่อ ข้าเห็นด้วยนะ นี่ขนาดแค่สามสัปดาห์นะครับท่านเสนาปราณยังก้าวหน้าไปแบบที่ข้าสองคนยังตกใจไม่หายเลยวันนี้ยังจะมีเรื่องใหม่อีก ข้าอึ้งไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วครับ ทุกคนล้วนพยักหน้าเห็นด้วย หลังจากการฝึกเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วปรมาจารย์ยุทธบุญเรียกให้นายทหารเตรียมรถม้าคันใหญ่สองคันเพื่อเดินทางไปทานมื้อเย็นในตัวเมืองเพื่อฉลองให้กับมิตรภาพที่งดงามโดยให้เด็กๆทั้งหกนั่งร่วมกันเป็นหนึ่งคันส่วนอีกคันก็เป็นของผู้ใหญ่ทั้งสี่ ณร้านอโยดาราชากุ้งเผา ร้านกุ้งเผาที่ใหญ่ที่สุดและคับคั่งด้วยบรรดาเสนาอำมาตย์ทั้งหลายรวมทั้งบรรดาชนชั้นสูงในเมืองเมื่อบริกรเห็นปรมาจารย์ยุทธบุญและพวกมากันร่วมสิบจึงรีบวิ่งมาต้อนรับผู้คนภายในร้านต่างกล่าวทักทายผู้ใหญ่ทั้งสี่ด้วยความเคารพ ไม่น่าเชื่อว่าท่านพ่อท่านแม่ท่านลุงท่านป้า จะมีผู้คนให้ความเคารพขนาดนี้ตำแหน่งหน้าที่การงานของพวกท่านช่างยิ่งใหญ่และมีอำนาจกว่าท่านเจ้าเมืองเชียงคลองซะอีก ไม่น่าเชื่อว่าแค่เป็นระดับเสนาในเมืองหลวงจะได้รับการนอบน้อมถึงเพียงนี้ นี่เราเป็นลูกของท่านจริงๆหรือ ปราณมองเห็นผู้คนที่ลุกขึ้นยืนทักทายผู้ใหญ่ทั้งสี่ แต่ยังต้องฝ่าอีกด่านอีกหลายโต๊ะกว่าจะเดินถึงห้องพิเศษที่จัดไว้ให้ สำหรับอำมาตย์ขึ้นไป อาหารชั้นเลิศโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำตัวมหึมาซึ่งหาที่ไหนไม่ได้ถูกวางลงบนโต๊ะปราณมองด้วยความตื่นเต้นเขาไม่เคยเห็นกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เนื้อกุ้งสดๆเด้งๆราดซอสมะขามเข้มข้นพร้อมควันฉุยน่าทานยิ่งนัก สมแล้วที่บอกว่ากุ้งแม่น้ำแห่งเมืองอโยดาเป็นกุ้งขึ้นชื่อที่สุดในอาณาจักรชายคราม เมนูแต่ละอย่าง ล้วนยิ่งใหญ่อลังการจัดเรียงอย่างสวยงามเวลานี้ไม่มีใครพูดคุยกันได้ยินแต่เสียงเครื่องมือการกินแทน ช่วงเวลาแห่งมื้อเย็นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เวลาบนโต๊ะอาหารที่เนิ่นนานทั้งหมดกลับรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพราะคนทั้งหมดต่างอร่อยอร่อยกับเมนูอันหลากหลายจนลืมเวลา อ่าสวัสดีครับท่านเสนาแม่นายอัมพุชาท่านปรมาจารย์ยุทธบุญและอาจารย์ยุทธวัน ชายสูงอายุประมาณหกสิบกว่าๆแต่งกายดีผมขาวโพลนทั้งศีรษะร่างท้วมเล็กน้อยหนวดเคราสีขาวที่ตัดแต่งอย่างประณีตท่าทางยังแข็งแรงแต่งกายสวยงามแสดงความมีฐานะลุกขึ้นทักทายผู้อาวุโสทั้งสี่ด้วยความนอบน้อม อ้าวไม่คิดว่าจะเจอท่านข้าบดีวิโรจน์ ว่ายังไงล่ะสบายดีไหมล่ะ บุญกล่าวรับและพยักหน้า อ่าก็ตามอัตภาพแหละครับว่าแต่วันนี้มากันเยอะเลยเนี่ย ก็นับว่าเป็นโชคดีของข้าและภริยาที่ได้เจอท่านทั้งหลายที่นี่ ข้าบดีวิโรจน์โค้งศีรษะให้ความเคารพอีกครั้งหนึ่ง ภริยาที่อายุไล่เลี่ยกันจึงลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพบ้างแม้เธอจะมีรูปร่างค่อนข้างอวบอ้วนแต่ก็ยังมองเห็นถึงความสวยได้อย่างชัดเจน ไม่ต้องเกรงใจเชิญพวกท่านตามสบายเถอะ บุญกล่าวจบก็เดินนำทั้งหมดออกจากร้านข้าบดี วิโรจน์ รีบวิ่งตามออกมา เออเดี๋ยวครับทุกท่านเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เออว่าไงล่ะท่านข้าบดี เสนาภาคหันตอบข้าบดีร่างท้วมเนี่ยก็มากันเยอะแบบนี้ท่านเสนาภาคจะไม่แนะนำให้ข้าน้อยได้รู้จักหน่อยหรือครับเผื่อมีอะไรที่ข้าพอจะช่วยเหลือพวกท่านได้ก็ยินดีทุกเมื่อครับ ช่วยพวกท่านเรื่องเล็กน้อยสำหรับข้าครับ เออ ท่านก็กล่าวเกินไป ท่านทำงานให้ซื่อสัตย์สุจริตไม่มีนอกใน จ่ายฤชากรครบถ้วนก็เท่ากับช่วยทางการเป็นอย่างดีแล้วไม่ต้องช่วยเหลืออะไรที่เกินหน้าที่ของท่านหรอกนะ ท่านเสนาภาครู้นิสัยใจคอของคหบดีวิโรจน์มานาน เขาไม่ใช่คนที่จะหวังดีอะไรจริงเพียงแต่ต้องการเกาะคนมีอำนาจบารมีเพื่อให้ตัวเองได้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเท่านั้น แฮ่แฮ่ท่านเสนาก็กล่าวเกินไปครับข้ายินดีความช่วยเหลือจากใจจริงครับไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติม เอ่อแค่นี้ข้าก็พอใจแล้วขอให้ข้าได้แสดงน้ำใจแก่พวกท่านบ้างก็จะเป็นความกรุณาอย่างที่สุดครับ ถ้อยคำเจรจาหวานหูเช่นนี้อาจเป็นที่ชื่นชอบของเสนาอมาตย์บางคนแต่กับสกุลฤชากรหาเป็นเช่นนั้นไม่ พวกเขายังเด็กๆกันอยู่เลยไม่มีเหตุอันใดที่ต้องรบกวนท่านหรอก คหบดีวิโรจน์มองแฝดหนุ่มและปราณกับเทียนทวัฒน์เพราะยังไม่คุ้นหน้าแล้วเอ่ยถามทันทีไม่มีรีรอ เออ เออพ่อหนุ่มแฝดและคุณหนูทั้งสองข้าไม่เคยเห็นแสดงว่าพวกท่านเพิ่งจะมาที่อโยดาเป็นครั้งแรก ใช่แล้วท่านกล่าวไม่ผิดหรอกแฝดหนุ่มชื่อแสงขันสมสัตรา ส่วนคุณหนูในชุดสีฟ้า ชื่อเทียนทวัฒน์ เป็นหลานของข้า เพิ่งมาจากลำโพงสองแคว ส่วนคุณหนูอีกคนหนึ่งชื่อปราณ เป็นบุตรชายของท่านปรมาจารย์ยุทธบุญและอาจารย์ยุทธวันเพิ่งมาจากเมืองเชียงคลอง ฮะ ท่าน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 ว่ายังไงนะขอรับ มาจากเมืองเชียงคลองหรือครับ ใช่ท่านสงสัยอะไรหรือท่านข้าบดีวิโรจน์โชติชัชวาล ปราณเป็นบุตรชายคนเดียวของข้า เขาอยู่เมืองเชียงคลองตั้งแต่เกิดมาที่นี่เพราะได้ทุนมาเรียนที่มหานภาลัย บุญกล่าวช้าๆแต่หนักแน่น และจากนั้นจึงพูดต่อ ท่านตกใจอะไรนะ ดูเหงื่อสิ เหงื่อแตกใช่นะเออมามามาไม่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 อะไรขอรับ สวัสดีครับคุณหนูปราณ จู่ๆข้าบดีวิโรจน์ก็แสดงบทบาทคนติดอ่างไปเสียเฉยๆ ท่าทางเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นอบน้อมเด็กน้อยปราณผิดกับเมื่อครู่ที่มีสีหน้าสดชื่นดีใจ ท่านก็กล่าวเกินไปครับข้าบดีวิโรจน์ข้าเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆไม่ต้องแสดงท่าทีขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ไม่ได้ครับคุณหนูเป็นบุตรชายของท่านปรมาจารย์ยุทธบุญที่ใครๆในเมืองอโยดาต่างก็ให้ความเคารพนบนอบเมื่อรู้ว่าท่านปรมาจารย์ยุทธบุญมีบุตรชายก็ต้องให้ความเคารพไม่ต่างกันสิครับ คหบดีวิโรจน์น้อมศีรษะตลอดการพูดไม่กล้าสบตาผู้ใดเออถ้าเช่นนั้น ข้าข้าว่าข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้วนะครับเดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ คหบดีวิโรจน์โค้งคำนับทุกคนอีกครั้งแล้วรีบเดินไปที่โต๊ะอย่างรวดเร็ว เออ เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ ข้างงกับท่าทางของเขาจริงๆเมื่อครู่ก็ยังดูสดชื่นแต่พอได้ยินชื่อข้าท่าทีก็เปลี่ยนไป ปราณพูดไปก็ขมวดคิ้ว ทีมทวัฒน์ก็เช่นกัน นั่นสิครับ ข้าก็งงเหมือนปราณนั่นแหละเขาเป็นอะไรของเขากันแน่ เด็กๆเอ้ย <laughs> ไม่ต้องงงหรอก ท่านเสนาภาคหัวเราะร่วนแล้วก็อธิบายให้ฟัง คหบดีวิโรธเนี่ยนะ ก็เป็นพี่ชายของคหบดีวิรัตโชติชัชวาล ซึ่งเป็นพ่อของแม่นายรัตนาภรณ์ ภริยาสมุหเสนาแก่นครแห่งเมืองเชียงคลองไงล่ะ ถึงตอนนี้ทุกคนพยักหน้าเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างดี ข้าเดาว่านะเรื่องของปราณคงมาถึงที่อโยดาแล้ว แต่ไม่มีใครตามหาตัวเจอ และคหบดีวิโรจน์นี่แหละที่ได้ข่าวคนแรกก่อนจะส่งข่าวให้บรรดาลูกน้องช่วยกันตามหาปลาและแสงขันแต่ก็คงหาตัวไม่เจอตอนนี้เจอแล้วก็คงอึ้ง เพราะเขาคิดไม่ถึงว่าปราณจะเป็นลูกชายของบุญกับวัน พี่ภาคคาดเดาได้แม่นยำนักนะครับ ข้าคิดเช่นท่านนั่นแหละ ชื่อเสียงของข้าสองคนจะมีเพียงนักชาญยุทธและบรรดาผู้คนในเมืองนี้เท่านั้นที่รู้สถานะที่แท้จริงส่วนคนต่างเมืองไม่มีใครรู้เพราะข้าไม่ชอบเปิดเผยตัวตน บุญอบร่างของปราณเข้ามากอด เป็นแบบนี้ก็ดี เรื่องที่คิดร้ายต่อปราณจะได้หมดสิ้นไป วันนี้ถือเป็นวันดีของครอบครัวข้าเสียจริงๆพวกเรากลับกันเถอะพรุ่งนี้เด็กๆต้องตื่นไปเรียนแต่เช้า อ้าวท่านพี่ทำไมท่านทำหน้าอย่างนั้นสิล่ะคะ อืม เจ้าเจ้ารู้ไหมน่ะ ไอ้เจ้าเด็กปราณที่น้องเล็กของข้าบอกให้ช่วยตามหา แล้วให้ช่วยจัดการข้าไม่ให้ตายพร้อมคุณรู้ยุทธแฝดนั่นน่ะนะ มันเป็นบุตรชายของปรมาจารย์ยุทธบุญกับอาจารย์ยุทธวัน ข้าบดีวิโรธเล่าให้ภริยาฟังด้วยสีหน้าไม่สู้ดี อาหารมื้อนี้ที่ดูท่าจะอร่อยคงกล่อยลงอย่างถนัดตา เมื่อภริยาทราบดังนั้นก็ตกใจไม่แพ้สามี แล้วแล้วแล้วท่านพี่จะทำยังไงต่อล่ะ ข้าก็คงหยุดทุกอย่าง ขืนช่วยไอ้น้องเล็ก มีหวังกิจการของเราได้พังพินาศเป็นแน่ ยิ่งตอนนี้ดูท่าแล้วเสนาภาคกับปรมาจารย์ยุทธบุญจะสนิทสนมมากกว่าแต่ก่อน คงไม่เป็นการดีแน่ๆ เราอยู่อโยดามาแทบทั้งชีวิตไม่เคยสร้างเรื่องเดือดร้อนใดๆขืนงานนี้ทำตามที่น้องเล็กขอร้อง มีหวัง เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น ท่านพี่จะกังวลอะไรล่ะ เราก็ส่งข่าวไปบอกสิว่าเราไม่ทำแล้วเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ถามไปด้วยว่าไอ้เจ้าเด็กปราณที่เขาว่ามาเนี่ย มันใช่เด็กปราณคนเดียวกับที่เราเจอหรือเปล่า ข้าบดีวิโรธพยักหน้าเชื่อคำภริยา พวกเขาดำเนินกิจการขนส่งทั่วทั้งเมืองและยังลามไปถึงเกือบทั่วอาณาจักร แม้จะมีเส้นสายคนมีอำนาจหนุนหลังแต่เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลมาก พอที่จะเล่นงานใคร โดยเฉพาะกับคนที่เกี่ยวพันกับชนชั้นสูงหรือคนของทางการ ถ้าปราณเป็นเด็กสามัญชนจริงดังที่วิรัตกล่าว มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ที่วิโรธจะจัดการให้เด็กน้อยหายไปจากมหาพิภพอย่างถาวร แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว แม้ว่าสกุลโชติชัชวาล จะกระทำเรื่องไม่ดีเหล่านี้มาอย่างมากมาย แต่ทุกเรื่องก็สามารถจบได้ด้วยเงิน และผู้เสียหายหรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยินดีกับเงินจำนวนมหาศาลที่สกุลโชติชัชวาลพร้อมมอบให้เพื่อเป็นค่าปิดปาก ไม่ต้องสืบสาวหาความใดๆกับใคร หรือว่าใครเป็นผู้บงการ นี่ถือเป็นงานใต้ดินนอกกฎ ที่สกุลโชติชัชวาลรับทำอยู่เสมอเพราะได้เงินดี พวกเขาก็มักจะใช้เส้นสายที่มี รวมถึงลูกน้องที่กระจายตัวอยู่ทั่วอาณาจักร ช่วยจัดการเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะลอบสังหารใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็ไม่มีใครเอาความเพราะไม่มีพยานหลักฐานที่จะเอาผิดใดๆ แต่กับปราณไม่ใช่เรื่องง่ายแบบนั้น ถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของปรมาจารย์ยุทธบุญซึ่งยังกินตำแหน่งผู้อาวุโสสามแห่งเมืองอโยดาอีกด้วยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะใช้เงินปิดปากเฉกเช่นคนทั่วไป กลานปีกตัวออกมาไม่ขอข้องเกี่ยวจึงเป็นทางออกเดียวที่ทำให้วิโรจน์ปลอดภัยจากเรื่องนี้ และถ้าไอ้เจ้าเล็กมันอยากจะทำต่อ ก็ให้มันมาจัดการเอง เรื่องนี้ ข้าไม่ขอข้องเกี่ยวอย่างเด็ดขาด บทที่สามสิบสอง สู่โรงเรียนละหุยุทธอันดับหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ปราณอยู่ในชุดธรรมะทแมงเสื้อผ้าสีดำกำมะหยี่อาภรณ์ดูดีกว่าในทุกๆครั้งช่างแตกต่างจากเมื่อครั้งที่อยู่หมู่บ้านพยัคฆ์คำรามยิ่งนักดูเผินๆก็นึกว่าเป็นคุณชายจากเมืองใดเมืองหนึ่งเพราะท่าทางบุคลิกผิวพรรณของปราณณเวลานี้สามารถทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้เวลาเพียงแค่สองวันที่เด็กน้อยปรากฏกายสู่เมืองอโยดาก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้แก่สกุลโอรานปัตตภีเกินกว่าที่ท่านพ่อและท่านแม่จะคาดเดาแล้ว พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวของเจ้าเหลือเกิน กว่าเจ้าจะกลับมาอีกทีก็อีกปีหนึ่งต่อจากนี้เจ้าต้องระมัดระวังเรื่องผู้คนให้มาก ในโรงเรียนมีเด็กเก่งๆมากมายเจ้าต้องเก็บรักษาความเก่งกาจของเจ้าไว้แล้วใช้เมื่อต้องเผชิญหน้าต่อความลำบากจึงค่อยแสดงพลังฌานยุทธของเจ้าออกมา ปราณกอดท่านพ่อและท่านแม่ ปลายคราวนี้อีกหลายวันเลยกว่าข้าจะเจอพวกท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าก่อนหน้านี้เจ้ายังห่างพ่อกับแม่เป็นปีๆยังเข้มแข็งได้เจอกันแค่สองวันเจ้าจะขี้ใยแบบนี้ไม่ได้นะ ท่านพ่อโอบกอดเด็กในอ้อมแขนอีกครั้ง วางใจเถอะครับท่านอาทั้งสอง ข้าสองคนจะช่วยกันดูแลจนกว่าจะถึงโรงเรียนด้วยความปลอดภัยครับ แสงเอ่ยบอกทันทีแล้วโค้งคำนับพร้อมกับขัน เสียงรถมามาหยุดที่หน้าประตูใหญ่ท่านแม่และท่านพ่อโอบกอดเขาอีกครั้งจากนั้นก็เดินไปส่งปราณที่หน้าประตู เอาล่ะ รถมาแล้วพวกเจ้าสองคนก็ช่วยกันดูแล น้องๆด้วยนะ ตอนนี้เจ้าสองคนเป็นพี่ใหญ่ของพวกเขาแล้ว ท่านแม่ ฝากกับทั้งสองคน คุณยุทธแฝดรับคำประตูรถม้าเปิดออกแฝดสาวและเทียนทวัฒน์กล่าวทักทายผู้อาวุโสทั้งสองแล้วทั้งหมดจึงนั่งรถม้าออกไป เทียนทวัฒน์ยังคงงัวเงียกึ่งหลับกึ่งตื่นส่วนพี่สาวทั้งสองสะกิดเรียก เทียนเทียนเจ้าง่วงได้ยังไงกันเนี่ยเมื่อวานเราไม่ได้กลับกันดึกดื่นเสียหน่อย เดือนเอ่ยถามน้องชายปนเสียงหัวเราะของดาว ข้าว่าสงสัยเทียนจะตื่นเต้นที่เข้าเรียนนะสิดาว เลยคงไม่ได้นอน อย่าว่าน้องเลย ตอนนั้นเจ้ากับข้าก็มีสภาพแบบนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่า พี่สาวจะแซวข้าทำไมกัน ก็มันนอนไม่หลับจริงๆนี่ และปราณเจ้าไม่ง่วงหรือไง แล้วทำไมข้าต้องง่วงด้วยเล่า ข้าไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเจ้านี่นา เจ้าง่วงก็หลับไปก่อนสิฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวพอถึงทุกคนก็ปลุกเจ้าเองนั่นแหละ ส่วนแสงขันไม่พูดอะไรเอาแต่จ้องหน้าสองสาวจนทั้งคู่เขินอายดาวเลยเอ่ยพูดด้วยเสียงอ่อนหวาน พี่แสงกับพี่ขันจะจ้องข้าสองคนทำไมนักหนาข้าอายนะ นั่นสิแม้จะสนิทกันแล้วแต่ท่านสองคนมาจ้องหน้าเราแบบนี้เราก็เขินนะ เสียงสดใสแฝงด้วยความเขินอายพรั่งพรูออกมาจากริมฝีปากเล็กๆของแฝดสาวทำให้หัวใจแฝดหนุ่มแทบจะละลายกันเลยทีเดียว ก็เดินกับดาวต้องเรียนกว่าจะเจอกันก็อีกตั้งปีหนึ่งข้าสองคนก็ต้องนึกถึงเจ้าเป็นธรรมดานะสิ ใช่แล้ว เราเพิ่งจะรู้จักสนิทสนมกันเองแล้วจู่ๆพวกเจ้าก็ต้องไปเรียนแล้ว ยังไงก็ขอมองพวกเจ้าให้หายคิดถึงก็ยังดีฮ่าฮ่าฮ่า แฝดหนุ่มก็ป้อนคำหวานโดยไม่เกรงใจเด็กน้อยทั้งสอง ฮึ่มทำเหมือนอยู่สองคนนะพี่ ข้ากับเทียนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เดือนที่นั่งติดกับปราณตีต้นแขนเด็กชายเบาๆใบหน้าแดงซ่านปราณร้องโอ๊ยแล้วหันมองพี่สาวทั้งคู่ใบหน้าแดงไม่ต่างกันแล้วก็พากันหัวเราะทำให้แฟนหนุ่มกระหยิ่มใจที่ทำให้สองสาวขวยเขินได้ เกือบครึ่งชั่วโมงรถม้าก็มาถึงบริเวณโรงเรียนมหันนภาลัย รั้วหินขนาดใหญ่สูงตระหง่านกว่ายี่สิบเมตรสลักลวดลายสวยงามยาวสุดลูกหูลูกตาแสดงความยิ่งใหญ่อลังการสมกับความเป็นโรงเรียนและหูยุทธชั้นสูงแห่งอาณาจักร สัญลักษณ์ของโรงเรียนขนาดใหญ่ติดอยู่เหนือประตูโรงเรียนที่ประดับด้วยลวดลายสีทองมีทหารรักษาการจำนวนสองนายสวมชุดเกราะอ่อนสีดำยืนตรงในท่าเรียบอาวุธหอกยาวสองเมตรแนบอยู่ร่องไหล่ด้านขวา ทางเข้าออกที่กว้างกว่าสิบเมตรบัดนี้ดูแคบลงถนัดตาผู้คนจากทั่วทั้งอาณาจักรที่มาส่งบุตรหลานเข้าเรียนแต่ละคนแต่งกายค่อนข้างดีทำให้มองเห็นว่านักเรียนส่วนมากมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ วันนี้เปิดเรียนวันแรกคนคึกมาก แต่ว่าเจ้ากับปราณเตรียมเอกสารรับรองจากครูยุทธที่เปิดผนึกฌานยุทธเรียบร้อยแล้วหรือยังล่ะ ดาวถามน้องทั้งสองเทียนและปราณพยักหน้ารับ ผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน จะต้องแสดงเอกสารรับรองจากครูยุทธของสมาพันธ์ผู้ชาญวิญญาณยุทธศิษย์ก่อน จึงจะมีสิทธิ์เข้าเรียนได้ เดือนอธิบายเพิ่มเติมด้วยเสียงที่ดังขึ้นเล็กน้อยเพื่อปลุกให้เทียนในหายง่วง แล้วจากนั้น ก็จะเป็นพิธีการคัดเลือกวัดพลังฌานยุทธ ซึ่งจะเป็นการจัดระดับฌานยุทธก่อนเข้าเรียนไล่ลำดับจากสูงไปต่ำแล้วก็แบ่งครึ่งเป็นสองห้อง ดาวเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับขั้นตอนเพื่อให้น้องใหม่ได้รับรู้ สมัยที่เราสองคนเปิดผนึกฌานยุทธแล้วก็ยังต้องฝึกฝนเพื่อเพิ่มระดับฌานยุทธให้มากขึ้นก่อนที่จะเข้าเรียนเพราะทุกคนก็หวังให้มีพลังฌานยุทธแตะที่ระดับสิบกันทั้งนั้นแต่ในวันคัดเลือกเราสองคนมีพลังฌานอยู่ที่แปดเอง แต่ก็ถือว่าเป็นคนส่วนมากแหละที่ผ่านๆมาก็ยังไม่เคยมีใครแตะที่ระดับสิบเลย ว่าแต่ปราณของเราเกินระดับสิบแล้วเนี่ยสิ นั่นสินะ <laughs> จะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย ข้าก็ตื่นเต้นจังดาวลุ้นว่าพวกผู้ใหญ่เขาจะทำหน้ากันยังไง เดือนเอามือเล็กๆของเธอป้องปราณและหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าพี่เดือนกับพี่ดาวก็พูดเกินไป ข้าว่าไม่เกินจริงหรอกปราณคิดดูสิเจ้าผ่านความเป็นความตายมาถึงสองครั้งเด็กเล็กๆอายุแค่นี้หรือต่อให้มากกว่านี้ข้าว่าทั้งอาณาจักรก็คงไม่มีหรอก แสงออกความเห็นสนับสนุนแฝดสาว รถม้าวิ่งไปตามทางสักพักก็หยุดบริเวณที่จอดรถรับส่งเด็กทั้งหมดลงจากรถก่อนที่รถม้าจะกลับออกไป ข้าสองคนก็ไม่ได้มาที่โรงเรียนนี้นานมากแล้ว ตั้งแต่จบออกไปก็เป็นนักฌานยุทธอิสระมาได้ดิบได้ดีกับรู้จักปราณนี่แหละ ที่สำคัญ เรารู้ว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราแฝดสองคนได้มาเจอเดือนและดาวผู้แสนสวยและงดงามเช่นนี้ คุณยุทธแฝดได้ทีก็หยอดคำหวานทำเอาสาวแฝดหน้าแดงทั้งคู่ต่างทุบอกคู่ของตนเบาๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างเหลือบมองกันเล็กน้อยเพราะไม่ค่อยเห็นแฝดชายหญิงพร้อมกันแบบนี้ ดูท่านพี่ทั้งคู่ข้าสองคนอายแล้วนะเนี่ย ใช่ใช่คนมองกันใหญ่เลยท่านไปได้แล้วล่ะถ้านึกถึงเราก็มาหาได้ อีกหนึ่งปีข้าก็เรียนจบแล้วดูแลด้วยนะ แสงขัน ท่านพี่ทั้งสองท่านไม่ต้องห่วงข้าหรอกยังไงอยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยเดี๋ยวเรียนจบภาคเรียนเราก็ต้องได้เจอกันแน่นอน ข้าหวังว่าท่านพี่ของข้าจะมีระดับฌานยุทธที่เพิ่มขึ้นไวๆนะครับ คุณยุทธแฝดจับมือกับ ปราณต่างร่ำรากันคุณยุทธแฝดดูซึมเศร้าเล็กน้อยนั่นเพราะความรักที่เริ่มผลิบานกลับต้องหยุดชะงักไปเสียก่อนโอกาสหน้าฟ้าใหม่ยังมีแฝดสาวก็ให้ความหวังแฝดหนุ่มอย่างชัดเจนไม่มีปิดบัง ข้าว่านะ เราไปขอสมัครเรียนที่สำนักนภาวิหาหาวดีกว่าไหมอย่างน้อยๆก็ยังได้เรียนกับท่านปรมาจารย์ยุทธบุญเราอาจจะเหาะได้จริงๆถ้าฝึกฝนอย่างเต็มที่ เออก็ได้ ข้าก็คิดเช่นนั้นอยู่เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเราเดินเล่นกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปต่อกันเราต่างก็มีหน้าที่ต้องปกป้องทั้งสี่คน ดังนั้น ต้องเรียนและฝึกฝนให้หนักกว่านี้ นักเรียนใหม่ กรุณาลงทะเบียนที่ด้านหน้าอาคารหนึ่งด้วย หลังจากตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้วโปรดรอเรียกเข้าอาคารประลองยุทธ เสียงประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงดังทั่วบริเวณโรงเรียนอันแสนกว้างใหญ่ไพศาล ปลาและเทียนทวัฒน์มองรอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการภายในกับสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาที่ทันสมัย อาคารแต่ละหลังล้วนออกแบบได้งดงามต้นไม้ขนาดใหญ่ปลูกโดยรอบบริเวณแผ่กิ่งก้านให้ความร่มรื่น ปราณตื่นตะลึงเพราะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสถานที่ก่อสร้างอันยิ่งใหญ่อลังการเช่นนี้ ยิ่งใหญ่ สมกับเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของอาณาจักรจริงๆมีหน้าล่ะใครๆก็อยากจะเข้าเรียนที่นี่แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่แล้วจ้ะปราณ คนที่จะเข้าเรียนมหานภาลัยได้ฌานยุทธขั้นต่ำต้องขั้นที่หกขึ้นไปและทุกชั้นปีจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกจะอยู่ระดับ แปดถึงสิบ กลุ่มที่สองอยู่ระดับ หกถึงเจ็ด ซึ่งการเปิดผนึกนั้นยังไม่แน่นอนแต่ก็มีสิทธิ์มาลงทะเบียน แต่จะผ่านจริงๆหลังจากได้วัดระดับฌานอย่างแท้จริงในอาคารประลองยุทธนี่แหละ มีนักเรียนใหม่หลายคนที่ตื่นเต้นจัด พอทดสอบวัดพลังฌานกลับไม่ปรากฏออกมาเลยต้องกลับบ้านทันที บางคนอยากเรียนฌานยุทธต่อก็ต้องไปหาโรงเรียนอื่นแทน ดาวอธิบายว่าหลังจากที่เดือนพูดยืดยาวเธอมองหน้าเดือน จากนั้นเดือนก็เสริมต่อ พร้อมต้องดีดนิ้วดังเปาะถูกต้องเลยล่ะพี่ว่าเธอสองคนอยู่กลุ่มที่หนึ่งอย่างแน่นอนแต่ปราณ ว่ายังไงครับพี่เดือน เธอต้องออมพลังหน่อยนะเพราะพลังของเธอมันขั้นลหุยุทธเหมือนพวกเราเดี๋ยวพวกผู้ใหญ่จะแตกตื่นกันหมด เดือนยักไหล่ทำหน้าเชิดเชิดดาวจึงยักไหล่และทำหน้าเชิดเชิดตามจากนั้นทั้งเดือนและดาวก็พูดประโยคนั้นซ้ำๆพร้อมกันและทำท่าประกอบเหมือนกันเทียนและปราณเห็นแบบนั้นก็หัวเราะจนตัวงอ ครั้งแรกที่แฝดสาวรู้ว่าปราณอยู่ระดับลหุยุทธเธอก็ไม่เชื่อแต่เมื่อแฝดหนุ่มยืนยันพร้อมเล่าเหตุการณ์ตลอดการเดินทางที่ปราณพบเจอให้พวกเธอ เธอจึงเข้าใจว่าความกดดันในการเอาชีวิตรอดน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปราณเกิดการพัฒนาฌานยุทธได้แบบก้าวกระโดดเช่นนี้ ครูยุทธแฝดไม่ได้กล่าวเกินไป นักฌานยุทธอายุ หกถึงสิบ ขวบในอาณาจักรชัยครามย่อมไม่มีใครเจอประสบการณ์เฉียดตายได้ไวเท่าปราณอีกแล้ว เดินกันไม่ได้สักพักก็ถึงอาคารยาวสีขาวสูงสองชั้น หน้าอาคารมีเจ้าหน้าที่สวมชุดคลุมสีขาวขลิบทองจำนวนห้าคนนั่งที่โต๊ะลงทะเบียนตรวจสอบเอกสารแล้วจึงให้ลำดับหมายเลขเพื่อไปรอการคัดเลือกพร้อมกันที่อาคารประลองยุทธ ซึ่งอยู่ด้านในต้องเดินผ่านลอดประตูโค้งขนาดใหญ่ของอาคารหนึ่งเข้าไป ตรงนั้นอาคารหนึ่ง คนกำลังเข้าแถวรอลงทะเบียนวันนี้คนนอกสามารถเข้ามาชมการคัดเลือกเข้าโรงเรียนได้ไม่ต้องตื่นเต้นล่ะเดี๋ยวพี่สองคนจะเข้าไปรอในอาคารประลองยุทธก่อนนะ เดือนดาวโบกมือให้กับน้องชายทั้งสองแล้วเดินจากไป ปราณกับเทียนยืนต่อคิวไม่นานก็มาถึงลำดับของทั้งคู่เจ้าหน้าที่มองเอกสารของเทียนทวัฒน์และมองหน้า แล้วสะกิดเรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดให้ดูเอกสารทั้งหมดชำเลืองดูแล้วก็พยักหน้า เงยหน้ามองเทียนทวัฒน์พร้อมๆกัน อือ นี่ นักฌานยุทธระดับเก้า โรงเรียนของเราไม่เคยมีผู้เข้าสมัครระดับเก้ามานานแล้วนะ จากนั้นจึงปั๊มตายางลงทะเบียนแล้วในเอกสาร ธีนวัฒน์โค้งและขอบคุณเดินไปตามทางที่จัดไว้ เขานึกในใจพลางหัวเราะ <laughs> เดี๋ยวเจอปราณเสียก่อนเถอะพี่ชายระดับเก้าของข้าจะธรรมดาไปเลย แล้วก็เหลือบมองหน้าปราณอมยิ้มแบบมีเลสใน สายตามองด้วยความระทึก ปราณยื่นเอกสารแล้วก็เกาหัวขมวดคิ้ว ยิ้มอะไรแปลกๆหมูนี่ขำข้าบ่อยจังนะเทียน เจ้าหน้าที่รับเอกสารของปราณเกิดอาการชะงักเล็กน้อยเงยหน้ามองเด็กชายก่อนจะก้มมองเอกสารอีกครั้งแล้วสะกิดเรียกเจ้าหน้าที่คนข้างๆให้มาดูเอกสารของปราณ เอกสารของข้า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ